สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ The Chariot สี่ ดาบ ราชินีไม้เท้า The World วันนี้คนวันอาทิตย์โดดเด่นเรื่องการงานค่ะ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงาน การรองานนะคะ ใครที่รองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดี การสมัครเรียนสมัครสอบ การแข่งขันนะคะ นะก็จะประสบผลสำเร็จ รวมทั้งการเดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การทำวีซ่านะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวข้องกับการงาน การติดต่องาน การประสานงานนะคะ รวมทั้งใครบางคนนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังสมัครเกี่ยวกับการสอบนะคะ เกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะคะ หน่วยงานวิสาหกิจพวกนี้นะคะ เขาเรียกว่าการงานจะประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสซ่อมรถ มีโอกาสเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะ บางคนเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ หรือว่าบางคนก็ปวดฟันเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันได้ด้วยนะคะ ความรักของคนมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ เป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ ยุดยานพาหนะจะให้โชคนะคะ ส่วนเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนะคะ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์คนวันจันทร์ Hangman โห Hangman Tower ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ รายจ่ายเต็มไปหมดนะคะ บางคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้ อาจจะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ หรือช่วงนี้มีโอกาสนำของเก็บของเก่านะคะ มาแปรเปลี่ยนเป็นการเงิน หรือมีโอกาสเข้าโรงจำนองจำนำได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะ ต้องไม่ประมาทนะคะ มี Tower ขึ้นมา Hangman ขึ้นมานะคะ นะ เราก็ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กใหญ่ต้องไม่ประมาทนะคะ ด้านของการเงินนะคะ รายจ่ายเยอะแต่ก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่นะคะเขาเรียกว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยนะคะ หรือกำลังปลูกสร้างนะคะ นะเขาเรียกว่าการเงินที่รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเจ็ดถ้วยนะคะ ความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ ก็เขาเรียกว่ามีเข้ามามากมาย อยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ สุขภาพของคนวันจันทร์นะคะ ระวังมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัด ตรวจเช็คสุขภาพ หรืออยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าบางคนรอคอยการผ่าตัดอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับระบบร้อนในนะคะ ระบบช่องท้อง พวกแป้งเบาหวานน้ำตาล โรคกรรมพันธุ์นะคะนะบางคนปวดเข่านะคะ เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่ากระดูกได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะ ทุบขุดเจาะหรือว่าก่อสร้างนะคะ นะงานโครงการอาจจะได้รับงานโครงการใหญ่ๆ หรือบางคนก็มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะนะคนขายประกันนะคะ งานทางด้านประเภทนี้งานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับ รายจ่ายนะคะที่รออยู่นะคะ รวมทั้งสุขภาพนะคะ นะก็อย่างที่บอกนะคะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ ต้องต้องไม่ประมาทนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ครองช่วงนี้นะคะ ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกความขัดแย้งนะคะนะใครที่ เขาเรียกว่ายังไม่มีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็จูงมือกันไปทำบุญนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขสองหก แปด เจ็ดนะคะสองหกแปดเจ็ดนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคาร หกเหรียญ สี่ดาบ สามไม้เท้า เก้าถ้วย ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ การให้ทาน การบริจาคทาน การเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะบางคนก็เรียกว่ามีโอกาส ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวข้องกับการเงิน โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ บางคนบุตรหลานบริวาร คนที่เรารัก คนที่เราเป็นห่วงนะคะ ก็เรียกว่า ปกป้องคนในครอบครัวนะคะนะตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะ หยิบยืมการเงินนะคะจากคนที่เรารักนะคะเขาเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่เราก็ยัง เอาตัวรอดได้อยู่นะคะยังมีคนรักยังมีคนในครอบครัวนะคะบางคนได้จากคุณภรรยาคุณสามีคุณพ่อคุณแม่นะคะเขาเรียกว่าการเงินที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้ด้วยเหมือนกันนะคะสี่ดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอนะคะรอเวลารอจังหวะรอโอกาสรอบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ความสำเร็จนะคะด้านของการงานนะคะใครที่รองานอยู่ก็จะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานบางคนในช่วงนี้นะคะอาจจะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะเรียกว่าการงานมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะเก้าถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้นะคะระวังน้ำหนักตัวระวังพวกแป้งนะคะพวกเบาหวานพวกน้ำตาลนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะมีจะมีคนที่มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะโชคลาภนะคะเลข โรมันนะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขหกสี่สามเก้านะคะหกสี่สามเก้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะแปดไม้เท้า โหเก้าเหรียญคนวันพุธดวงดีนะคะ นะการงานการเงินนะคะวันนี้นะคะเขาเรียกว่า จะประสบผลสำเร็จบางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะมักจะผู้หญิงผิวขาวบ้างนะคะมักจะนำความสำเร็จมาให้นะคะเขาเรียกว่าการเงินคำนวณบัญชีรายรับรายจ่ายตลอดนะคะนะก็เรียกว่าละเอียดรอบคอบหรือบางคนอาจจะกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะการงานนะคะทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานมีดวงเดินทางนะคะบางคนข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกอย่างเขาเรียกว่าไม่ว่าไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดนะคะหกดาบกาลเวลานะคะทุกอย่างจะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่มีโอกาสเดินทางพักผ่อนกินทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดนะคะจะมีคนที่มาจากแดนไกลนะคะก็เรียกว่าจะพบรักนะคะมาจาก ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหรือเรียกว่ามาจากแดนไกลก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ เลขโรมันนะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลข แปด เก้าเจ็ดหกนะคะ แปดเก้าเจ็ดหกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสเก้าถ้วยช่วงนี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันพฤหัสมีสตินะคะเขาเรียกว่ามีความละเอียดมีความรอบคอบมากขึ้นบางคนก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการไปวัดไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมนะคะนะก็ก็เรียกว่ามีโอกาสเดินทางนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภท กรงสีหรือว่าบางคนเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวที่ทำงานร่วมกันนะคะหรือการงานบางคนอาจจะเปิด ร้านเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะนะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะงานทางด้านประเภทขายเสื้อผ้าเด็กนะคะของเล่นเด็กอะไรพวกนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะเขาเรียกว่าการงานช่วงนี้นะคะยังแจมตลาดได้นะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันช่วงนี้ใครอยากมีบุตรหลานบริวารนะคะมีโอกาสที่จะมีได้รับข่าวดีนะคะคนโสดนะคะ มักจะ มีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยหรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่า แอบ เป็นความยังเป็นความรักที่เป็นความลับนะคะยังเป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยหรือว่า แอบคบแอบนัดแอบเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าศูนย์สองสี่นะคะ เก้าศูนย์สองสี่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ วันศุกร์เป็นอย่างไรบ้าง คิง ดาบ คนวันศุกร์นะคะเขาเรียกว่า มุ่งมั่นอดทนพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะในเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆเขาเรียกว่ารับผิดชอบได้ดีนะคะลำแข้งลำขานะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในเรื่องของการงานนะคะบางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะอัศวินดาบนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้การเดินทางแบบกระทันหันนะคะบางคนนะคะอาจจะได้รับคำสั่งจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าโดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการทหารตำรวจนะคะ นั้นงานทางด้านประเภทนี้นะคะก็เรียกว่าทำงานแข่งกับเวลานะคะรีบไปรีบกลับนะคะคำสั่งที่สายฟ้าแลบเลยนะคะ ด้านของการเงินประหยัดมัธยัสถ์รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นบางคนอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะนะอยากจะแบ่งสรรปันส่วนนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะคะศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นะคะ ต่อไปคนเสาร์ โอ้โหคนวันเสาร์ The Sun นะคะดวงดีความโชคดีความดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะนะใครรองานอยู่ก็จะได้งานหรือใครที่ทำอยู่แล้วก็อาจจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะเขาเรียกว่าดวงของเรากำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะแสงสว่างนะคะจะเข้ามานะคะ สี่ดาบนะคะ อาจจะมีบ้างอยู่ในช่วงของการรอนะคะรอเวลารอจังหวะนะคะรอโอกาสนะคะแต่เมื่อเดอะซันขึ้นมานะคะช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะเจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะบางคนนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารแต่อาจจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ มีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ นะใครที่มีบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าข่าวดีนะคะเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาเกี่ยวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะคุณผู้หญิงนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับเสริมเติมแต่งนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับ ทำฟันนะคะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะคะอุดฟันถอนฟันนะคะจัดฟันนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะ บางคนมีโอกาส มีลูกแฝดได้ด้วยนะคะนัดไพ่เด็กขึ้นมาสองใบเลยนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะมีลูกเขาเรียกว่าแฝดนะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจนะคะหน้าตาดีด้วยนะคะหน้าเขาเรียกคนสวยคนหล่อนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แต่อาจจะมีแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าสี่ศูนย์ศูนย์นะคะเก้าสี่ศูนย์ศูนย์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ